ภาวะดื้ออินซูลิน หรือ Insulin Resistance คือภาวะที่ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้ไม่ดีเหมือนเดิม อินซูลินเป็นฮอร์โมนที่ช่วยนำน้ำตาลกลูโคสจากเลือดเข้าสู่เซลล์เพื่อใช้เป็นพลังงาน แต่เมื่อเกิดภาวะดื้ออินซูลิน ร่างกายจะไม่สามารถใช้อินซูลินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้น้ำตาลในเลือดยังคงอยู่ในกระแสเลือดมากเกินไป ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น สรุปง่ายๆ อินซูลินเป็นเหมือนกุญแจที่ไขประตูให้กลูโคสเข้าไปในเซลล์ ในภาวะดื้ออินซูลิน กุญแจยังคงอยู่ แต่ประตูไม่ตอบสนอง ทำให้กลูโคสไม่สามารถเข้าไปในเซลล์ได้ตามปกติ ผลที่ตามมาคือ ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่โรคเบาหวานชนิดที่ 2 และภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ เช่น โรคหัวใจ ปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินได้แก่ น้ำหนักเกิน การกินอาหารที่มีน้ำตาลสูง การไม่ออกกำลังกาย ความเครียด และการนอนหลับไม่เพียงพอ การจัดการกับภาวะดื้ออินซูลินจึงหมายถึงการจัดการกับต้นตอของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 จะดีกว่าไหมถ้าไม่มีใครต้องทนทุกข์กับโรคเบาหวาน มาร่วมกันทำให้โรคเบาหวานหมดไปจากโลกนี้